และในที่สุดนะครับชาวบ้านที่อยู่ในศูนย์พักพิงมากินเวลาร่วมเดือนบางส่วนก็ต้องบอกว่าอาจจะทนไม่ไหวนะครับอยากจะกลับบ้านไปดูข้าวของเครื่องใช้ต่างๆไปดูสัตว์เลี้ยงวันนี้เราก็ได้เห็นการทยอยอพยพกลับบ้านมาของชาวบ้าน ทีมข่าวติดตามรถกระบะคันหนึ่งที่ขนของออกมาจากศูนย์พักพิงแห่งหนึ่งในอำเภอเดชอุดมมุ่งหน้ากลับบ้านในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เราขอติดตามพวกเขาไปจนถึงบ้าน
ฝากไว้บ้าน แม่จ้ะนี่ สงสารเพิ่นนี่จังว่าแม่มาเบิ่งบ้านเบิ่งหยัง เพิ่นก็ขึ้นฮอดเพิ่นจำรถได้จ้ะนี่
โอ้วิ่งออกมาครับแม้ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการให้ชาวบ้านกลับบ้านได้แต่นางพลภาจันโทตัดสินใจแจ้งให้สามีซึ่งเฝ้าบ้านอยู่มารับตัวเองและลูกๆกลับบ้าน หลังอาศัยอยู่ในศูนย์พักพิงเป็นเวลากว่า10 วัน เธอบอกว่าได้ประเมินสถานการณ์ด้วยตัวเองแล้วเห็นว่ายังสามารถดูแลความปลอดภัยของครอบครัวได้
บางบ้านก็อาจสิมีแบบว่าพวกฉวยโอกาสนะจะเฮาต้องคอยเบิ่งทรัพย์สินเฮานำ
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เป็นหูเป็นตาแทนแต่ว่ามันก็หลายนะต้องรับผิดชอบทั่วในบ้านโนนสูงนี่ล่ะ
ครับครับ
เฮาต้องคอยเบิ่งของของเฮานำ
อันนี้กลับมาบ้านในรอบกี่วันครับเนี่ยไปอยู่
มารอบแรกเลยแม่ไปวันที่7ยังวะ
อ๋อแล้วเพิ่งได้กลับมาวันนี้เลยเพิ่งได้กลับมาวันที่17
จ้า
10 วัน ใช่ไหมเดี๋ยวนับ
แม่ไปวันที่7 10 มื้อพอดีเนาะ
10 วันพอดีครับ
ก็เป็นห่วงเฮือนซ่านนี่แหละจ้ะทั้งสวนทั้งหยัง แล้วก็หมานี่แหละนี่ ว่ามันก็เบาๆลงแล้วนะเสียงปืนก็มีแต่ว่ามันห่าง ก็ต้องมากรีดยางกรีดหยังอีก
ครับ
มันหลายอย่างเพราะว่า เฮาก็เพื่อปากท้องเนาะลูกเพราะว่าอันเฮาต้องกินต้องใช้นะจ้ะซุมื้อ
ขณะที่สามีของเธอยังไม่ค่อยเห็นด้วยกับการเดินทางกลับบ้านแต่จำเป็นต้องยอมรับเพราะไม่สามารถแบกรับต้นทุนรายวันและการขาดรายได้ ครอบครัวมีอาชีพรับจ้างและทำเกษตรแบบหาเช้ากินค่ำทั้งกรีดยางและทำไร่มันสำปะหลัง แต่หากเหตุการณ์รุนแรงหรือมีเสียงปืนถี่ขึ้นครอบครัวก็พร้อมจะอพยพกลับไปยังศูนย์พักพิงอีกครั้ง แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างได้ไปรับกลับมาบ้านทั้งลูกทั้งภรรยา
ผมไม่อยากให้มาเท่าไหร่ผมไม่อยากให้มาเท่าไหร่ ห้ามอยู่แต่ห้ามไม่ได้เพราะเพิ่นอยากกลับมานี่
แต่ที่ตัดสินใจกลับมาเพราะอะไรครับเพราะว่ามันเบาขึ้นแล้วหรือยังไงฮะ
มัน เขาก็ยังยิงกันอยู่นะแต่ว่ามันก็ยังเบาขึ้น เบาขึ้นหน่อย
อะไรทำให้มั่นใจขึ้นนะครับเป็นเพราะข่าวที่บอกว่าทหารยึดช่องอานมาได้ 100% แล้วหรือเปล่า เราเลยสบายใจ
มันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่เขาอยากกลับก็ต้องให้เขากลับก่อน
ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับชาวบ้านในชุมชนอีกหลายคนที่ทยอยเดินทางกลับจากศูนย์พักพิงมาตั้งแต่วันที่ 16-17 ธันวาคมที่ผ่านมา แม้จะไม่รู้ว่าสถานการณ์จะจบลงเมื่อไหร่ และทำได้เพียงประเมินสถานการณ์แบบวันต่อวัน แต่ชาวบ้านก็จำเป็นต้องหาตรงกลางระหว่างความปลอดภัยกับการดำเนินชีวิตและการหารายได้ในแต่ละวัน วชิรวิทย์ เลิศบำรุงชัย ไทย PBS รายงาน
เวลานี้สถานการณ์ยังไม่แน่นอนนะคะคุณผู้ชมจนถึงวันนี้ 18 ธันวาคมก็มีรายงานจากศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่อำเภอน้ำยืนนะคะว่าพื้นที่ยังไม่ปลอดภัยและขอให้ประชาชนงดเข้าพื้นที่ที่อำเภอน้ำยืนรวมถึงให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการเท่านั้นด้วยนะคะเวลานี้หลายฝ่ายจึงออกมาประเมินความตึงเครียดในสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาว่าดูเหมือนจะยังไม่จบนะคะความยืดเยื้อนี้จะส่งผลกระทบต่อชาวบ้านซ้ำเติมชาวบ้านมากน้อยแค่ไหนนะคะมีอาจารย์ธนเชษฐ์วิสัยจรซึ่งเป็นอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะอาจารย์ประเมินว่าถ้าหากสถานการณ์ยิ่งลากยาวรัฐบาลก็จะยิ่งมีบาดแผลมากยิ่งขึ้นเพราะว่าต้นทุนของความยืดเยื้อไม่ได้อยู่แค่สนามรบเท่านั้นแต่หมายถึงประชาชนด้วยโดยเฉพาะชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่อพยพนะคะ
ไม่มีประสบการณ์เนาะ ผมก็ถามคนที่เขารู้แล้วเขาดูโอ้โหเสียงก็แตกอีก เสียงแตกหมายความว่ายังไงหมายความว่ามีคนที่บอกว่าจะจบภายใน 2-3 วันซึ่งผ่านไปสัปดาห์นึงแล้วบางคนก็บอก10 วันก็คือไม่นานเนาะกลุ่มหนึ่งอันนี้ทั้งทหารเก่าแล้วก็นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งบอก ลากยาวคือเราก็เลยไม่รู้จะเชื่อใครแต่สิ่งที่ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคือยิ่งลากยาวรัฐบาลยิ่งเกิดบาดแผล คือมันจะมีคำถามมากมายว่ามันคุ้มไหมเราแบบชีวิตคนที่ตายไปทุกวัน
แล้วชาวบ้านอีก
ชาวบ้านยังไม่ได้กลับบ้านเลย